สวัสดีครับ ช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะจะพามาดูปัญหาระยะท่อน้ำทิ้งนะฮะแล้วก็การวางสลิปท่อน้ำทิ้งนะครับสำหรับชักโครกนะฮะโอเคหน้างานนี้นะฮะระยะติดตั้งได้ที่ 30.5 นะแต่สังเกตเห็นอะไรหรือไม่ครับ นี่ นะ จะสังเกตได้ว่านะฮะท่อเกิดการบิดเบี้ยวของการบีบการหดตัวของปูนซีเมนต์นะฮะแล้วก็ตอนผ่าปิดฝาครอบนะฮะโอเค ท่อบิดเบี้ยวเนี่ยยังพอรับได้นะฮะ แต่ปัญหาหนักปัญหาใหญ่คืออะไรคือนี่สังเกตเห็นไหมฮะ ท่อ PVC นะฮะจะอยู่ต่ำกว่าพื้นกระเบื้อง ลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่จะอยู่ต่ำกว่าซึ่งหน้างานมาตรฐานที่ถูกต้องเนี่ยท่อ PVC เนี่ยจะต้องเสมอพื้นกระเบื้องนะเหมือนห้องข้างล่างที่เราทำมานะแต่ว่าพอมันอยู่ต่ำกว่าเนี่ย เวลาเราวางชักโครกนะฮะ น้ำทุกหยดที่มาจากชักโครกมันจะไม่ไหลลงไปในท่อ4นิ้วเลยนะมันจะไหลซึมผ่านปูนพวกนี้ นะแล้วก็สะสมสะสมพอมันอิ่มตัวก็จะรั่วลงที่ฝ้าชั้นล่างนะฮะแล้วก็จะเกิดปัญหาเรื่องนะฮะ กลิ่นเหม็นกลิ่นย้อนกลับออกมาจากท่อระบายชักโครกลักษณะแบบนี้นะต่อให้เราใส่แก๊สเกตก็เหมือนกันนะเห็นไหมฮะมันก็จะไม่สามารถที่จะปิดช่องได้เห็นไหมฮะมันก็จะมีช่องว่างทำให้กลิ่นเล็ดลอดออกมาแล้วก็น้ำเนี่ยซึมสะสมลงไปที่ฝ้าชั้นล่างได้นะเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการแก้ไขนะครับว่า จะแก้ไขปัญหาแบบนี้แก้ไขยังไง ที่จะทำให้การใช้งานในระยะยาวไม่เกิดปัญหาตามทั้งในเรื่องของกลิ่นนะแล้วก็น้ำรั่วซึมลงฝ้าชั้นล่างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะฮะนี่คืออุปกรณ์ที่ช่วยแก้ปัญหาตามที่ผมว่ามาเมื่อสักครู่นะคือนี่ อันนี้เป็นท่อเยื้องนะฮะอันนี้ท่อเยื้องขนาด0เซนนะฮะก็คือ00ไม่ได้เยื้อง2เยื้อง3เยื้อง5เยื้อง10ก็คือเยื้อง00นี่เห็นไหมฮะวิธีการเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็เราก็อาจจะผ่าพื้นตรงเนี้ย ให้มันพอดีกับรูตัวเนี้ยให้ ขอบบนสุดของเนี้ยเสมอพื้นกระเบื้องนะพอเราใส่ลงไปลักษณะแบบนี้เสร็จ เวลาเราใส่ตัวแก๊สเกตลงไปลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะน้ำทุกหยดนะฮะที่มาจากชักโครกมันจะถูกบังคับด้วยท่อตัวนี้ให้ลงไปที่ท่อ4นิ้วนะซึ่งจะแตกต่างจากตอนแรกที่ไม่มีท่อตัวนี้บังคับนะมันก็จะซึมผ่านรูปูนพวกนี้สะสมลงไปที่ฝ้าชั้นล่างนะวิธีการแก้ปัญหาดีที่สุดคือแบบนี้นะครับ เนี่ย จบเรื่องกลิ่นรั่วซึมลงฝ้าชั้นล่างแบบ 100% แน่นอนนะครับโอเคสวยงามขอบคุณครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เราผ่าพื้น ฝังตัวท่อเยื้องศูนย์ขนาด00ไปแล้วนะ มันก็จะเสมอพื้นกระเบื้องลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะ รอยสกัดรอยบากปูนของท่อที่มันไม่เสมอพื้นกระเบื้องตอนแรกจะไม่มีนะฮะแล้วคราวนี้น้ำทุกหยดนะฮะที่มาจากชักโครกนะมันก็จะไหลผ่านท่อเยื้อง00ตัวนี้ ลงไปที่ท่อ4นิ้วโดยตรงนะแล้วเราก็จะใส่ตัวแก๊สเกตตัวนี้ อาจจะเลอะหน่อยแต่ประสิทธิภาพยังเหมือนเดิมนะใส่เยื้องศูนย์ตัวนี้เข้าไปเป็นตัว เชื่อมระหว่างท่อที่พื้นกับเดือยเซรามิกชักโครกนะจะเป็นช่วยป้องกันในเรื่องของกลิ่นย้อนกลับและน้ำรั่วซึมขอบโถนะอันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเอาชักโครกวางให้ตรงเดือยแบบนี้ก็เรียบร้อยนะ นี่นะฮะจบเรื่องน้ำรั่วซึมลงฝ้าชั้นล่างแล้วกลิ่นย้อนกลับแบบ 100% แน่นอนถ้าทำแบบนี้นะท่อเยื้องศูนย์ขนาด00นะครับ